สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับ มาแล้วทีมงานมุ้นอุ้ยปุ้ยนะครับเด้อ มื้อนี้ก็บ่มีหยังครับ มาเพิ่นสั่งมารื้อครับ รับประกันคุณภาพมุ่นแน่นอนครับ พวกผมมุ่นครับ ตอนนี้ลุงสีพักกินน้ำก่อนได้อลุงสีเด้อ เบาหวานจะขึ้นเด้อ ครับ ช่างซ่อนของเราก็ ซ่อน เอาขาตั้งกล้องให้อ้ายแน่ อยู่ในกระเป๋าดำนะ ก็ในเป้นะ เข้าทางพุ้น หามเข้าทางพุ้น
เป็นฟุตบอลนะคะ โอ้โห ซาลีน่าหนูนาเหมา
ป๊าโถ
เหมาสปอนเซอร์ทั้ง
ดูสิ น้องแววยืนดั้งแมบอยู่ก็ยังได้สปอนเซอร์ เป็นไง สวัสดีครับ หัวหน้าทีมงานมุ้นอุ้ยปุ้ย เป็นยังไงครับ ความรู้สึก
กำลังเศร้า
พักก่อนเนาะ ครับ
น้ำในก่อนครับ
กินน้ำกินใน ป้าลงไปกินน้ำไป นี่ครับ วันนี้
บ่ลงได้โยนขึ้นมาเลย
นะครับ FC ทุกท่านนะครับ เราก็รื้อหลังคาก่อนเนาะ รื้อแผ่นอลูซิงค์นะครับ ลงไป นี่ครับ วิธีดูลุงปาน วิธีเอาลุงปานเอาลงนะครับ นี่ครับ เราจะลงแบบสวยๆ ลิ้นไม่ให้ไต่ไร ไม่ให้ตอมนะครับ
เอาคันนี้ยังไงเนี่ย
โยนมาเลย โยนมาเลย โยนขึ้นมาเลย โอ้ย สอดเอ้ย โอ้โห ตอนนี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ เราจะให้โอกาสท่านอีกหนึ่งครั้ง โอ้ หักเลย โอ้ย บงซ่อนพู โอ้ บ่แม่นเนาะ มันนั่นน่ะงอได้อยู่เนาะ มุก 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 นี่ครับ เราก็จะส่งเสบียงกันทางอากาศนะครับ เอาหนึ่งขวดก็ยังดีนะครับ อีกหนึ่งขวด ความให้แต่ลูกเขยเพิ่น เฮาไปบ่ให้เนาะ โอ้ย แพงบ่เท่ากันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงพักเบรกนะครับ หรือภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกว่า cooling break นะครับ สวัสดี FC ทางไลฟ์สดช่องช่างเดี่ยวชาแนลนะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับ ข้างล่างก็จะมีกำลังใจอย่างล้นหลามสองท่านนะครับ ซึ่งเราไม่เคยมีมาก่อน พุ้น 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 ท่านใดที่ไม่ว่างที่จะคุยกันในช่องหนูนาก็เข้ามาช่องช่างเดี่ยวก็ได้นะครับ โอ้
ว้าว เก่งมาก ขออีกที
เอาใหม่เอาใหม่
ขออีกที
เอาใหม่เอาใหม่ เพิ่นบ่เห็นเพิ่นบ่เห็น
ขออีกรอบขออีกรอบ
โอ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงซีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โค้งพี่บ่
ขออีกรอบขออีกรอบ หนึ่งสองสาม หนึ่ง
เฮ้ย เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
ไม่หนูว่าอยู่ที่คนโยน
ฮะ
ไม่อยู่ที่คนรับ
โอ้ไม่ได้ทำอะไรเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง cooling break นั่นนั่นนั่น เห็นบ่เห็นบ่ภาษาอังกฤษนะเป๊ะนะครับเป๊ะ นี่นะครับ ลุงปานก็กำลังเตรียมการอยู่นะครับ ส่วนช่างซ่อนช่างอ่ำก็จะอยู่ข้างล่างนะครับนะ จะแยก กันทำงานเป็นส่วนๆนะครับนั่นๆๆๆนะครับช่างอ่ำครับ หัวแดงๆนั่นแหละครับโอ้ช่างซ่อนครับ หน้าตาดีๆหัวแดงๆนั่นแหละครับ ช่างซ่อนขอเสียงหน่อย นั่น
คนหัวแดงอยู่ข้างล่างบ่
ถ้าแม้นเขาเตะบอลเขาอยู่กองหน้าลุงปานเลย
ครับ
ลุงซีนี่จะเป็นประตู
ถ้ายิงอย่างเดียว
คอยรับอย่างเดียวลุงสีแมน นี่นะครับ เราก็จะถ่ายคลิปลุงปานไปเรื่อยๆให้ลุงปานทำไปเรื่อยๆนะครับนะ นี่นะครับ ก็อีกไม่นานหลังคาเสร็จเราก็จะทำอีก ตอนนี้บรรยากาศก็อบอ้าวเหลือเกินพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะพาไปดู บรรยากาศข้างบนนะครับนะ นี่เราก็จะ นี่ครับนั่นก็คือภูหลวงนะครับ โอ้โหสวยงามมากครับพี่น้อง นี่ก็คือหน้างานนะครับ ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการเอาแผ่นเมทัลชีทลงก่อนนะครับ ทยอยลงต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่เนาะลุงบานเนาะ
ครับ ยังเอี่ยมเลยแหละครับ
เราจะเอาลงให้อย่างนิ่มนวลแม่นบ่ ไม่ให้ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมแม่นบ่ เดี๋ยวผมเอาลงก็ได้ครับ เอายิงไปเลย ตอนนี้ลุงศรีก็เป็นประตูนะครับ คอยรับ คอยรับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ช่วงเช้านะครับ เราก็ นี่ น่านะครับ โอ้ย ช่างเข้าขากันเหลือเกินนะเราเนี่ย เหมือนเราอยู่ด้วยกันมาโดนนะลุงศรีนะ อย่าให้มันบุบนะลุงศรีนะ หักค่าแรงนะ ตัวนี้ตัวนึงไป นี่ เรามีสว่านหัวสำหรับถอดอย่างเดียวแม่นบ่ นี่ก็คือวิธีการถอดของลุงปานนะครับนะ ใส่อีกบ่นี่ โอ้ นี่ครับ ลุงศรีก็จะคอยรับครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ